ก็พอไฟฉาย Ledlenser เปิดตัวเจ้า HF Series ใหม่มานะครับ ผมก็อยากจะมาเอามันมาขิงกับไฟฉายตัวอื่นนะครับ แต่ว่าไม่อยากขิงข้ามแบรนด์เดี๋ยวจะเป็น เรื่องดราม่านะครับ เอาง่ายๆ เปรียบเทียบกับไฟฉาย Ledlenser ตัวยอดนิยมรุ่นก่อนหน้านี้แล้วกันครับ ว่ามันมีความเจ๋งหรือความด้อยกว่าตัวเดิมยังไงนะครับ ก็เรามาเริ่มจากตัวแรกครับ ก็คือไฟฉาย ตัวน้องเล็กสุดนะครับ ก็คือเจ้า HF 4R Core นะครับ เอามาเปรียบเทียบกับ NHF5 นะครับผม มาดูในแง่ความบางนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับว่าไฟฉายเจ้า HF4R Core เนี่ยนะครับ มันก็จะบางกว่าเจ้า MH5 อยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านะครับว่ามันใช้ประโยชน์จาก การซูมที่ทำเป็นชิ้นเลนส์ชิ้นเดียวนะครับ ไม่ได้มีการปรับซูมได้ แต่นั่นแหละครับ มันก็จะแลกมาซึ่งบางอย่างนะครับ ได้ข้อดีก็คือความบางแล้วก็กันน้ำแต่ข้อเสียคือไฟไม่กลมป๊อกครับ เดี๋ยวให้ดู footage ครับของคลิปไฟครับที่มันอาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับ น้ำหนักเนี่ย ตัว HF4R Core เนี่ย เบาหวิวกว่าครับ คือพูดง่ายๆในตัวมันรวมแบต 1,000 มิลลิแอมป์อเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำหนักอยู่แค่ 72 กรัมนะครับ ในขณะที่เท่า HF เจ้า MH5 เนี่ย ถ้าใส่แบตเตอรี่ชาร์จที่มันมาในตัวเสร็จสรรพเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 94 กรัมนะครับ รวมสายทั้งหมดนะก็เบากว่านิดหนึ่งนะครับผมนะครับ โหมดการเปิดไฟนะครับ เวลาเปิดให้ดูปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะมี battery indicator นะครับ ก็จะเป็นสีถ้าเกิดว่าสีเขียวก็แปลว่า แบตเต็มอยู่นะครับ สีเหลืองก็คือแบตใกล้จะหมด สีแดงเนี่ยก็คือเกือบเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมเปิดปั๊บก็จะมีเขียวอมเหลืองนิดนึงนะครับ ก็แปลว่าแบตก็ชักจะเริ่มอ่อนนะครับ ในขณะที่ ตัว HF4R Core เนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นไฟ 4 จุดนะครับ ก็คือถ้า 4 จุดก็แปลว่าเต็มนะครับ ถ้ามันน้อยลงก็จะเหลือ 3 จุด 2 จุด จุด1นะครับ มัน ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีวิธีบอก battery indicator ทั้งคู่นะครับผม นะครับ โหมดการใช้งานนะครับ ความสว่างของเจ้า MH5 เนี่ยเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นโหมด low 20 ลูเมนนะครับ MH4R Core เนี่ยเปิดก็จะเป็นโหมด low 20 ลูเมนเหมือนกันนะครับ มันโหมด low นี่เท่ากันครับ ความสว่างเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าโหมด low ของ เจ้า HF4R Core เนี่ยมันจะเป็นไฟกว้างอย่างเดียวนะครับผม ในขณะที่ของ MH5 เนี่ยมันสามารถปรับซูมได้ครับ จะโหมด low โหมด high มันก็ปรับซูมได้ เพราะว่าการปรับมันใช้เลนส์ในแยกต่างหากก็ใช้มือหมุนเอาครับ อยากจะซูม อยากจะปรับ wide ก็ปรับตรงนี้ได้ครับ คราวนี้มาดูที่โหมด high นะครับ โหมด high ของเจ้า ของเจ้า MH5 เนี่ยอยู่ที่ 400 ลูเมนนะครับ ก็มีแค่ 2 โหมดนะครับ มี Low 20 แล้วก็ High เป็น 400 ลูเมนเลย อันนี้ก็ปรับซูมกว้างแคบนี่ก็จากตัวเลนส์มันนะครับ แต่ว่าตัว HF4 R Core นะครับ ปรับปุ๊บเนี่ย โหมดมันจะมี 3 โหมดก็คือจะเป็น 20 นะครับ 20 ลูเมนนะครับ 120 ลูเมนโหมดกลางแล้วก็เป็น 300 ลูเมน จริงๆมันมี boost นะครับ เอาไว้ขิงก็คือ 500 ถ้าดูจากสเปคเนี่ยเหมือนตัวนี้มันสว่างกว่า แต่จริงๆมันสว่างอยู่แป๊บเนี่ยนะครับ แล้วก็จะปรับเหลือ 300 ลูเมน มันถ้าบอกความสว่างแล้วตัวนี้ก็อาจจะด้อยกว่านิดนึงนะครับผม แล้วก็ มันจะ ซูมไม่ได้นะครับ ก็คือ มันจะไม่สามารถจะปรับได้แล้วก็คือมันจะกำหนดแสงเลยว่าเป็นลักษณะแล้วมีพุ่งแล้วก็จะมีขอบด้านขอบเนี่ยเป็นมุมกว้างให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเอา footage ให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมนะครับ มีไฟสีแดงทั้งคู่นะครับ กดเปิดแล้วก็กดค้างปุ่มค้างไปปุ๊บ ก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมกดเป็นโหมด low ก่อนนะครับ กดค้างไปนะครับ ก็จะมีไฟสีแดงทั้งคู่ครับ พออยู่ในโหมดสีแดงก็เปิดปิดก็เป็นไฟสีแดงนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ คราวนี้มาดูจุดเด่นของเจ้า FS 4R Core นะครับ ก็คือมันจะมีโหมดที่เรียกว่า transportation lock นะครับ ก็คือสมมุติถ้าเราเปิดเนี่ยเราเดินทางเนี่ยเราปิดไฟใช่ไหมฮะแล้วเราเดินทางเนี่ยก็คือเรากดปุ่มนี้ค้างนะครับ กดค้างไปเรื่อยๆนะครับ จะติด แล้วเสร็จแล้วก็จะกระพริบนะครับอันนี้แปลว่าล็อกละสวิตช์ถูกล็อกนะครับ จะใช้งานไม่ได้ วิธีใช้ก็คือเรากดปุ่มนี้ค้างไปเรื่อยๆครับ ค้างไปเรื่อยๆปึ๊บ นะครับก็พริบอีกทีนะครับ เปิดเนี่ยก็คือใช้งานได้นะครับ เป็นโหมดไฟแดงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัว MH5 เนี่ยไม่มี transportation lock นะครับ แต่ปุ่มมันจริงๆเนี่ยมันผมเคยพกมาเนี่ยใส่ในเป้โอกาสที่โดนมันก็ยากนะครับ พับมาเนี่ยครับ แล้วก็ถ้าอยากจะมั่นใจมันถอดแบตได้นะครับ ข้อเด็ดเนี่ยก็คือ เจ้า MH5 มันเปลี่ยนแบตได้ในขณะที่ FS4R Core มันเป็นแบตบิวในตัวมันเปลี่ยนแบตไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวให้ดูว่าจุดเด่นมันยังไงนะครับ คือ ตัว MH5 เนี่ยนะครับ มันแบตเตอรี่มันจุน้อยกว่าก็คือมันเป็นแบตนะครับ เป็นแบตลิเธียมเนี่ยนะครับลิเธียมไอออนเนี่ย เราเรียกว่าขนาดก็คือเท่ากับขนาด AA นะครับ แต่ว่า ถ่านมันถ้าชื่อรุ่นคือ 14500 เนี่ย ความจุมันอยู่ 750 มิลลิแอมป์อนะครับผม ในขณะที่ตัวเนี้ย ตัว HF4R Core มัน built in แบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมเนี่ยอยู่ 1,000 มิลลิแอมป์อก็คือตัวนี้จุกว่า แต่ตัวนี้ข้อเด็ดก็คือว่าถ้าเกิดแบตหมดนะครับ ไปเอาแบต alkaline มานะครับ alkaline 1.5 โวลต์ธรรมดานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมเนี่ย ใช้งานได้ปกติเลยครับ มันก็คือพูดง่ายว่าเป็น ใช้แบตได้เรียกว่าจิกแบตชาวบ้านนะครับยืมแบตเพื่อนอะไรเงี้ยใช้งานได้เลยนะครับแล้วถ้าอยากจะไม่อยากได้ transportation lock ก็ถอดแบตออกครับเดินทางก็ถอดแบตออกได้เลยนะครับผม มันอันนี้ก็เป็นข้อเด่นของเจ้า MH5 นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแสงกันครับว่าความสว่างเรื่องมุมของแสงในการซูมมันเป็นยังไงนะครับ คราวนี้มาดูมวยคู่กลางนะครับมวยไซส์ middleweight นะครับก็คือเจ้า HF6R Core นะครับเปรียบเทียบกับ MH7 หรือ MH8 นะครับซึ่งสเปคเหมือนกันนะในมือผมนี่เป็น MH8 นะครับ ก็มาดูว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับมาดูเรื่องของน้ำหนักครับก็คือถ้าในเรื่องน้ำหนักเนี่ย เจ้า HF6R Core เนี่ยชนะครับผมเพราะว่าตัวนี้หนัก126กรัมนะครับในขณะที่ MH7 หรือ MH8 เนี่ยหนัก139กรัมนะครับผมก็จริงๆก็ไม่ต่างกันมากเลยครับนิดหน่อยนะครับคราวนี้มาเปรียบเทียบเรื่องของความหนานะครับให้ดูเห็นชัดเจนนะครับว่าเจ้า HF6R Core นะครับ มันบางกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับดูจากมิติเนี่ยผมเปรียบเทียบมิติเอาเทียบตัวนะครับอย่างนี้ก็เรียกกันพอดูความหนาเนี่ย จะเห็นว่าตัว HF6R Core เนี่ยบางกว่า MH7 และ MH8 พอสมควรนะครับผมนะครับ โหมดการใช้งานนะครับเหมือนกันเลยโหมดนี้ก็คืออันนี้ก็คือเริ่มต้นครับเป็นโหมด low 20 นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเป็นโหมด low ผมขอกดเป็นโหมด low นะครับโหมด low 20 นะครับเวลาเปิดนะครับ เปิดเนี่ยปุ๊บตัวนี้จะมี indicator บอกว่าเป็นสีเขียวนะครับก็แปลว่าแบตเต็มนะครับถ้าเป็นสีเหลืองก็แบตเริ่มน้อยครับสีแดงก็แบตจะหมดแล้วนะครับส่วนตัว HF6R Core ก็เหมือนกันครับก็จะมี indicator เป็นไฟสีเขียว4จุดนะครับ4จุดถ้า4จุดแปลว่าแบตเต็ม3จุดก็แบตน้อยลง2จุดน้อย1จุดก็คือจะหมดนะครับผม แล้วก็โหมดไฟขาวนะครับโหมดไฟขาวเนี่ยก็คือผมกดไล่ให้ดูของ MH7 หรือ MH8 เนี่ยก็จะมีอยู่4โหมดครับนี่ก็คือมีโหมด low นะครับ20นะครับ300 600นะครับแล้วก็ ไฟกระพริบนะครับพริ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 บมี4โหมดอันนี้เยอะกว่านะครับตัว MH8 MH7 เนี่ยเยอะกว่าในขณะที่เจ้า HF6R Core เนี่ยจะมี3โหมดครับก็คือ20นะครับ250นะครับ แล้วก็เป็น500จริงๆเนี่ยมันก็บอก boost คือ800แต่ไอ้มันไว้ขิงนะครับผมเฉยๆก็เอาง่ายๆว่าตัวนี้ boost สูงสุดก็คือเอาเปิดสว่างสุดเนี่ยเอา stable เนี่ยคืออยู่ที่500นะครับผม มีแค่3โหมดเอง20เอาใหม่นะครับกด20 250 500นะครับ3โหมดครับไม่มีไฟกระพริบนะครับ ส่วนโหมดไฟแดงก็เหมือนกันถ้าเราเปิดนะครับกดค้างก็จะเป็น โหมดไฟแดงอันนี้มีไฟแดงอย่างเดียวนะครับแต่ MH8 เนี่ย มีไฟให้เลือกใช้เยอะแล้วครับมีแดงนะครับ มีเขียวนะครับ มีฟ้านะครับมี3โหมดนะครับ แดงเขียวฟ้าสลับอยากจะลุกเล่นสีสันเนี่ยก็เจ้า MH7 และ MH8 เนี่ยก็ชนะครับผมนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ การใช้งาน Transportation Lock นะครับตัว MH6R เนี่ยกดค้าง ขอเดี๋ยวมานะครับผมปิดก่อนนะครับปิด เวลาทำ Transportation Lock คือปิดนะครับแล้วก็กดปุ่มค้างไปนะครับปุ๊บ มันจะกระพริบนี่ก็แปลว่าล็อกแล้วนะครับเปิดไม่ติดแล้ว ตัว MH8 หรือ MH7 ก็มีเหมือนกันนะครับเปิดไปปุ๊บนะครับ กระพริบเหมือนกันอันนี้ไฟแดงกระพริบเห็นไหมครับก็จะเป็นโหมด Transportation Lock นะครับ จะใช้งานก็กดนี้ค้างไว้เรื่อยๆครับกดปุ่มค้างไว้เรื่อยๆ กระพริบอีกทีคราวนี้ใช้งานได้แล้วกลับมาก็ทั้งคู่ก็มี Transportation Lock ทั้งคู่นะครับผม คราวนี้มาดูเรื่องความจุของแบตเตอรี่นะครับ เจ้า HF6R Core เนี่ย built-in แบตเตอรี่ตัวนี้คืออยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับผม ในขณะที่ แบตเตอรี่ของ ตัว MH8 และ MH7 เนี่ยครับจะเป็นแบตแพ็คนะครับแบตเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 1,550 นะครับมิลลิแอมป์อาวก็คือ น้อยกว่านะครับน้อยกว่าเจ้า HF6R Core แต่ว่ามันมีข้อเด็ดครับแบตแพ็คเนี่ยถ้ามุดแบตนี้หมดนะครับไม่มีก็เราก็เอาแบตเตอรี่นะครับของ แบตเตอรี่ alkaline นะครับใส่เข้าไป2ก้อนนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ นะทำงานได้ปกติครับ มันในแง่ของการเดินทางถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องเดินทางไกล หาที่ชาร์จไม่ได้จริงๆนะครับก็ การที่ใช้ Dual เขาเรียกเป็น Dual Battery Source เนี่ยนะครับของ MH8 หรือ MH7 ก็จะได้เปรียบกว่า นะครับผม ครับ ส่วนเรื่องแสงนะครับสุดท้ายก็คือ แสงเนี่ย โหมดของ MH8 เนี่ยเนื่องจากตัวเลนส์เนี่ยมันมีเลนส์เดียวเลยเราจะซูมได้ไม่ว่าจะอยู่ในโหมด Low นะครับโหมด Medium นะครับ โหมด High นะครับแล้วก็เวลาซูมเนี่ยไฟมันจะกลมบล็อกเลยครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดู footage ในขณะที่ถ้าเป็นเจ้า HF 6R Core เนี่ยโหมด low ก็คือจะเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ เวลาทำ digital zoom ก็คือก็เราสามารถทำ low ได้นะครับ แต่ว่ามุมมันอาจจะไม่สวยขนาดเท่ากับ MH8 ครับ กดเป็น medium นะครับ medium เนี่ยก็สามารถจะเลือกได้นะครับ เป็นเอาอยู่มุมกว้างสุดนะครับ เอา beam สูงสุดนะครับ beam แคบสุดทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็โหมด High ก็เหมือนกันนะ อันนี้ digital zoom นี้ก็ทำได้ทั้ง 3 ย่านเลยนะ Low Medium High นะครับ แล้วก็ทำซูมเนี่ยทำได้ 3 ย่าน ส่วน ตัว pattern การกระจายแสงเป็นแบบไหน เดี๋ยวดูใน footage ดูครับว่าเป็นไง คราวนี้พี่ๆเพื่อนๆคงได้เห็นแล้วนะครับว่า จุดเด่นของเจ้าไฟฉาย HF Series นะครับ เทียบกับไฟฉายซีรีส์เดิมคือ MH นะครับสำหรับงาน outdoor เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันไม่ได้ผมไม่สามารถฟันธงเลยนะครับว่าจะ อะไรมันเด็ดกว่ากันนะครับ ถ้าชอบ บางกว่า เบากว่าแบตจุกว่านะครับ ก็ดูเหมือนว่าเจ้า HF เนี่ย จะมีความเจ๋งกว่าพอสมควร แต่ว่าถ้าจะเอาในเรื่องของ pattern ไฟนะครับ หรือว่าเรื่องของ Dual Power นะครับ คือสามารถใช้ได้ทั้งแบต alkaline แบตชาร์จนะครับ ก็ต้องเป็นเจ้า MH ครับ มาเลือกกันเลยครับ รับรองว่าจะได้ไฟฉายที่ รับรองว่าจะได้ไฟฉายคาดหัวที่ถูกใจท่านนะครับ ไปแคมป์หรือไปเดินป่าอย่างแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ